เยี่ยมแคมป์นักเตะอนุบาลหนองปรือ ’หนูน้อย ต้นอ้อ‘ แข้งจิ๋วมหัศจรรย์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทีมฟุตซอลโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ ได้เรียกตัวนักกีฬาเข้าแคมป์ฝึกซ้อม เพื่อร่วมชิงชัย การแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ระดับภาคตะวันออกครั้งที่ 40 ประจำปี 2568 รายการตากสินระยองเกม 2025 โดยในประเภททีมเยาวชนหญิง นักกีฬาทั้งหมดต้องมาอาศัยอยู่ร่วมกัน ตามระบบฝึกซ้อมที่เคร่งครัดและจริงจัง โดยในเวลา 05.00 น. ของทุกวันเป็นเวลาตื่นนอนของนักกีฬา ในเวลา 05.15 น. จะมีการวิ่งและฝึกซ้อมประมาณ 1 ชั่วโมง ก่อนเวลา 6:30 น. จะอาบน้ำแต่งตัว และรับประทานข้าวเช้าที่โรงเรียนจัดหามาให้ในเวลา 7 โมงต่อมาเวลาประมาณ 8 โมงนะคะ ก็จะเข้าเรียนตามปกติตามรายวิชาประจำวัน เมื่อเลิกเรียนเวลาประมาณ 4 โมงเย็นก็จะมีการฝึกซ้อมบอลต่อ ก็จะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ก่อนทางผู้ฝึกสอนจะอนุญาตให้ทางบ้านมารับไปกินข้าวเย็นในเวลาประมาณ 6 โมงครึ่งก็จะมีเวลาอยู่กับครอบครัวประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ก่อนเวลา 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยก็จะต้องกลับแคมป์นักกีฬาเพื่อประชุมทีมในเวลาประมาณ 3 ทุ่มแล้วก็จะเข้านอนในเวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่งค่ะ โดยห้ามนำโทรศัพท์มือถือไปโรงเรียนเด็ดขาดนะคะ จากการพูดคุยกับเด็กหญิงระวิหอมชื่น หรือว่าน้องต้นอ้อ อายุ 12 ปี นักเรียนชั้นป.6 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองหนองปรือ ในฐานะนักฟุตซอลรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีของโรงเรียน ในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าหรือว่าสไตรเกอร์ของทีมก็เปิดเผยว่าเธอได้มาอยู่กับเพื่อนๆนักฟุตบอลที่โรงเรียนเพื่อฝึกซ้อมเตรียมตัวแข่งขันกีฬานักเรียนอปท.ที่ระยองในวันที่ 6-15 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ โดยนักกีฬาทุกคนต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพื่อให้ได้รู้จักกันได้ฝึกซ้อมร่วมกันตามแผนการเล่นของโค้ชเพื่อสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียน ซึ่งทุกคนที่ได้มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีความสนุกสนานมีความสุขนะคะ เพราะว่าแต่ละวันก็จะต้องมีการทำกิจกรรมฝึกซ้อมหลายอย่างซึ่งคุณครูผู้ฝึกสอนเนี่ยได้สอนในเรื่องการใช้ชีวิตที่สมถะ อยู่ร่วมกันแบบพี่น้องกินง่ายอยู่ง่าย เมื่อถึงเวลาเราต้องฝึกซ้อมก็ต้องซ้อมแบบจริงจังค่ะ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน